สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KKU Future Skill Podcast รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวและเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะแห่งอนาคตสำหรับนักศึกษาและวัยทำงานทุกคน วันนี้ดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่กำลังฮอตฮิตและมีความสำคัญกับชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คือ Fake News แยกแยะข่าวจริงข่าวปลอมในยุคดิจิทัล ค่ะ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นโลกออนไลน์ การแยกแยะข่าวจริงออกจากข่าวปลอมจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ต้องใช้ข้อมูลในการเรียน หรือวัยทำงานที่ต้องใช้ข้อมูลในการทำงาน การมีทักษะในการตรวจสอบข้อมูลจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมค่ะ แต่สำหรับหลายๆ คนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะตรวจสอบข้อมูลอย่างไร หรืออาจจะยังไม่คุ้นเคยกับวิธีการแยกแยะข่าวจริงข่าวปลอม ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการง่ายๆ ในการตรวจสอบข้อมูลที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถรู้ทันข่าวปลอมและไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันดิฉันมีคำถามง่ายๆ มาถามทุกคนค่ะลองคิดดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราเคยเจอข่าวปลอมบ้างไหม ลองนึกภาพตามนะคะตั้งแต่ตื่นเช้ามาเราอาจจะเห็นข่าวแปลกๆในโซเชียลมีเดียหรือได้รับข่าวสารต่อๆกันมาในไลน์กรุ๊ป ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่าข่าวเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เห็นไหมคะว่าข่าวปลอมอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และอาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเราได้ ดังนั้นการเรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีการตรวจสอบข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันใน สาม เรื่องหลักๆ ค่ะ หนึ่ง Fake News คืออะไร เราจะมาดูกันว่า Fake News หมายถึงอะไรและมีกี่ประเภท สอง ผลกระทบจาก Fake News เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก Fake News สาม วิธีตรวจสอบ Fake News เราจะมาแนะนำวิธีการง่ายๆในการตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ หนึ่ง Fake News คืออะไร Fake News หรือข่าวปลอมหมายถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จบิดเบือนหรือสร้างขึ้นเพื่อเจตนาบางอย่าง อาจมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจผิด สร้างความเกลียดชังหรือแม้กระทั่งสร้างความปั่นป่วนในสังคม Fake News มีหลายประเภทค่ะ ข่าวปลอมที่สร้างขึ้นทั้งหมด เป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริงเลย ข่าวปลอมที่บิดเบือน เป็นข่าวที่มีมูลความจริงบางส่วน แต่ถูกนำมาบิดเบือนให้ผิดไปจากความเป็นจริง ข่าวปลอมที่เกินจริง เป็นข่าวที่มีมูลความจริง แต่ถูกนำมาขยายความให้เกินจริง ข่าวปลอมที่แอบอ้าง เป็นข่าวที่นำข้อมูลของบุคคลอื่นมาแอบอ้าง การทำความเข้าใจประเภทของ Fake News จะช่วยให้เราสามารถแยกแยะข่าวจริงข่าวปลอมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สอง ผลกระทบจาก Fake News Fake News ส่งผลกระทบต่อสังคมในหลาย ๆ ด้านค่ะ สร้างความเข้าใจผิด Fake News ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดในข้อมูลข่าวสาร และนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด สร้างความเกลียดชัง Fake News อาจถูกใช้เพื่อสร้างความเกลียดชังระหว่างบุคคล หรือกลุ่มคน สร้างความปั่นป่วน Fake News อาจถูกใช้เพื่อสร้างความปั่นป่วนในสังคม และกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ทำลายชื่อเสียง Fake News อาจถูกใช้เพื่อทำลายชื่อเสียงของบุคคล หรือองค์กร การตระหนักถึงผลกระทบจาก Fake News จะช่วยให้เรามีความระมัดระวังในการรับข้อมูลข่าวสารมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม วิธีตรวจสอบ Fake News การตรวจสอบ Fake News ไม่ใช่เรื่องยากค่ะมีวิธีการง่ายๆหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าว ข่าวที่น่าเชื่อถือควรมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ เช่นสำนักข่าวที่ได้รับการยอมรับ หรือเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ ตรวจสอบผู้เขียนข่าว ตรวจสอบว่าผู้เขียนข่าวมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆหรือไม่ ตรวจสอบวันที่เผยแพร่ข่าว ตรวจสอบว่าข่าวถูกเผยแพร่เมื่อไหร่ ข้อมูลอาจเก่าและไม่ถูกต้องแล้ว ตรวจสอบเนื้อหาข่าว อ่านเนื้อหาข่าวอย่างละเอียด ตรวจสอบว่ามีข้อมูลที่ขัดแย้งกันหรือไม่ มีการใช้ภาษาที่เกินจริงหรือไม่ ตรวจสอบรูปภาพและวิดีโอ ตรวจสอบว่ารูปภาพและวิดีโอที่ใช้ประกอบข่าวมีความถูกต้องหรือไม่ อาจมีการนำรูปภาพเก่ามาใช้ใหม่หรือตัดต่อให้ผิดไปจากความเป็นจริง ตรวจสอบจากแหล่งข่าวอื่น ๆ ตรวจสอบว่ามีแหล่งข่าวอื่น ๆ ที่นำเสนอข่าวในลักษณะเดียวกันหรือไม่ ใช้เครื่องมือตรวจสอบข่าวปลอม มีเครื่องมือออนไลน์หลายอย่างที่ช่วยในการตรวจสอบข่าวปลอม เช่น Google Fact Check หรือเว็บไซต์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งคำถามกับตัวเอง ก่อนที่จะเชื่อข่าวใดๆลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าข่าวนี้น่าจะเป็นจริงหรือไม่มีเหตุผลหรือไม่และมีเจตนาอะไรแฝงอยู่หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นหากเราเห็นข่าวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างว่าสามารถรักษาโรคได้สารพัด เราควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าว ตรวจสอบว่ามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนหรือไม่ และตรวจสอบว่ามีแหล่งข่าวอื่น ๆ ที่นำเสนอข่าวในลักษณะเดียวกันหรือไม่ นอกจากนี้เราควรระมัดระวังในการแชร์ข่าวต่อๆกันไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะแชร์ข่าวใด ๆ ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนเสมอ เพื่อไม่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ข่าวปลอมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Fake News และวิธีการตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมกันไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการเป็นนักบริโภคข้อมูลที่ดี และร่วมกันต่อต้านข่าวปลอมค่ะ เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวทันเทคโนโลยีและใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง KKU Future Skill Podcast นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ